เช้าเช้ามางานอดิเรกของผมก็คือ เข้าสวน เก็บ เถามันที่มันตายเนาะพี่น้อง เถามันเครือมัน ที่มันเหี่ยวเฉาแล้ว เราก็ต้องทำสวนให้สะอาดคืองานอดิเรกเนาะ ตกแต่งสวน ทำให้มันโล่งมันเตียนจะปลูกอะไรก็ปลูกเนาะในฤดูกาลต่อไปเนาะ ลุงสิทธิ์ก็เก็บกวาดใบไม้ ทำความสะอาด มะม่วงกำลังออกดอกนะครับพี่น้องมะม่วง3ฤดูกำลังออกดอก ต้นเล็กๆแค่นี้ก็ได้กินทั้งปีทั้งชาติพี่น้องมะม่วง3ฤดูเนาะอร่อยมากเลย ไม่มีต้นอันนี้มีใบมะพร้าวด้วยต้องเก็บต้องกวาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เก็บกวาดออกไป เผาไฟทำสวนให้มันโล่งมันโปร่ง ก็ ทำเป็นงานอดิเรกตอนเช้าตอนเย็นวันไหนฝน วันไหนลมแรงก็ไม่ทำเนาะเผาไม่ได้ เนาะต้องเก็บกวาดให้มันสะอาดเนาะไหนจะต้อง มานั่งทำงาน งานประจำของลุงสิทธิ์ก็คือตัดเย็บเสื้อผ้านะครับทุกท่าน มานั่งตัดเย็บเสื้อผ้า ทำทุกวันทุกวันก็เป็นงาน ประจำของเราเนาะก็ เป็นงานที่เลี้ยงชีพของเรา ก็ทำมาหลายปีแล้วก็ ต้องทำเนาะพี่น้องก็คืองาน ตัดเย็บเสื้อผ้านี้ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มที่จะหาช่างยากมากนะครับทุกท่าน ก็ ยังทิ้งไม่ได้เนาะก็ต้องทำไปเรื่อยๆเป็นอาชีพของเราเนาะ ก็ พอเสร็จจากงาน เย็บเสื้อผ้าเนาะ ได้เวลา 3 ทุ่มก็ออกมาไลฟ์สด
อกหักเพราะรักเมีย
ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
มาฝากวันตรุษจีนนะครับทุกท่าน
แฟนๆคลับของเราเนาะก็ <laughs> ได้มาดูไลฟ์สดของลุงสิทธิ์เนาะก็
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้
ลุงสิทธิ์ก็ อยากจะมาให้ความบันเทิง
ว
กับทุกท่าน
เคยรักเมียแน่ว
เนาะ
แน่ไม่แปรเปลี่ยนผ่าน
<laughs>
เมื่อมาเจอ
ก็ประมาณนี้ครับ
เธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน หลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ
ก็ถือว่า
วันนี้มีใจแบ่ง
ลุงสิทธิ์สุขภาพดีเนาะพี่น้องยังดีที่ ลุงสิทธิ์มีตัวช่วยเนาะก็คือ โอเมก้า3นะครับทุกท่านลุงสิทธิ์ก็ได้ดื่มได้ทานทุกวันก็เพราะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก็เพราะตัวนี้แหละโอเมก้า3อินคาออยเนาะพี่น้องเนาะอานายของบริษัทริชบันทูนาย โอเมก้า3ครับพี่น้อง ตอบโจทย์สุขภาพได้ดีมากเนาะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะก็คือ เทอร์ปีนอินคาออยล์ตัวนี้ผสมสารสกัดจากกัญชงนะพี่น้องเนาะก็ตอบโจทย์สุขภาพได้ดี
ย่างเองก็ได้แล้วเก่งเก่งเก่ง
เนี่ยก็เดี๋ยวนี้อินคาออยล์ ก็
กินข้าวออยโอเมก้า 3เด้อค่ะนี่เด้
ช่วยไป รักษาสุขภาพร่างกายของคน
อนี่นี่นี่แม่พุ่นนะ ยิ้มแหน่ติล่ะโอ้
ทั่วไปเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็ฟื้นจาก
ย
สมองตีบแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้เห็นยางไงอีหลีตัวละเด้โทรทัศน์
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
พอได้กินอินคาออยล์ก็กลับมาฟื้น
ว่าไง เอาจักรอบเดี๋ยวจักรอบเดี๋ยว
เดินได้เนาะพี่น้องเนาะ
เออได้ครึ่งวินาทีละใกล้แล้ว
ว่าคือจะบังคับกันคักแต่ว่า
บ่ก็ย่างหลายๆรอบล่ะมันจังอันเส้นมันจังอันนั้น
ก็อินคาออยล์ช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมาย
เออยางหลายรอบไว้สั่น
เส้นมันจังอ่อนเออ
เขาก็ว่าให้ยางได้หลายรอบอยู่ อย่าเท่ล่มเทปูนเด้ แม่บ้านนั้นดอกป้าล่ะ
อืม บ้านใดนะหอม เอาอีกรอบนี้ก็ได้พ่อคันเมื่อย
บ่กะยางก็โดนล่ะมันดี
อืม เออแม่นย่างดูๆนั่นล่ะ
เอออย่าสิขานยางกันยางเป็นละยางไอ้ตัวเอาใหม่น้ำเว้ยนี่ บันไม้นี่ ว่าทำไมเมียนี่ยางจับนี่
เมื่อยอยู่บ่ ได้นาทีหนึ่งแล้วเด้นี่
หัดเดิน
โอ้มือจับมาทางไหนบ่
ฟื้นฟูร่างกาย ที่ได้รับอินคาออยล์โอเมก้า 3 กลับมาหัดเดิน
นี่ กันจับได้นี่เขานี่เด้อ
ได้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่
เออเขาซ่องนี่
นอนติดเตียงอยู่เป็นเวลานานเนาะ
บ่ต้องยากลบไปลบมานี่เด้เขาบ่
เดินไม่ได้
เอา
เป็นเขาบังคับเด้
พอได้
ประคองจับแหม
ไขมันดีโอเมก้า 3 เข้าไป
เออบ่ได้บังคับเด้นี่เฮ็ดอัน
ช่วย
นั่นละนั่นละ
ฟื้นฟูเนาะ
ย่าง
ไปขับล้างไขมันที่มัน
บอกกันพ่อเบื้อนได้ละจับนี่
ตีบมันอุดมันตัน
แม่น
ในเส้นเลือด
ยางเลยนี่
ก็ กลับมาเดินได้กลับมา
เก่งแล้ว
เขายาง
หัดฟื้น
เก่ง
เองได้
เดินได้เนาะ
แล้ว
มันก็แข็งไปเรื่อยเลย
พี่น้องเนาะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
โอเคพ่อเมื่อยบ่
อินคาออยล์โอเมก้า 3ตอบโจทย์เพื่อสุขภาพได้ดีมากนะครับ
บ่เมื่อยโอ้
อีหยังที่ท่าน
เป็น
เก่งเก่ง
เมื่อย
ไขมันที่
เก่งเก่ง
แต่เขานั่งเบิ่งยังบ่เมื่อย
ไม่อิ่มตัวเนาะสร้างเซลล์บำรุงเซลล์ขับล้างไขมันของเสียออกจากร่างกายของบริษัทริชบรรทุนายไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ไขมันในเส้นเลือดเนาะอินคาออยล์โอเมก้า3มีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายมีโอเมก้า3สูงถึง 50.82% เนาะ ข้อเข่าเสื่อม ชะลอวัยเนาะพี่น้องเนาะริชวันทูนายตอบโจทย์ เรื่องสุขภาพและแผนธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะทำง่ายได้จริงบอกต่อแบ่งปันกันนะครับ